อาตอมอาตอม
นั่นน่ะคิดน่าแต่ไม่ใช่น้ำตาล
กินอย่างน้ำตาล อาตอมอาตอม
ป้าป้า
ทำอะไรลูก Eating sugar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 
เอฟกินน้ำตาลขาว
แอบกินน้ำตาลเขา
เอฟเอฟเอฟกินยาแม่
แอบกินน้ำตาลแม่
น้องตาเอฟกินน้ำตาลแม่
อ่าน้องต้อมแอบกินน้ำตาลแม่
น้องตาเอฟ
Eating sugar
กินน้ำตาล ตาตา
Telling lie
ตำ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 
Telling lie
เจ๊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  ไม่ตัว
Telling lie Telling lie
ปิด
บอกปิดเหรอ Open your mouth
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ นี่แม่อยู่นี่นะลูก ถือทางโน้นมันไม่เห็น เออ
อาตาอา
อาตอมอาตอม
เป็นบาบา
Eating sugar
บาบาบา
Telling lie
ลา บาบา
Open your mouth
นั่นโนตาหนังกิน
อ่าโอเคตอมนั่งกินเก็บเอายาเก็บไว้ลูก ตาเอายาเก็บไว้
ดูโนตา โนตามากินน้ำตาล
ล้ำเหรอ อร่อยไหมคะ อร่อย หวานไหมล่ะน้ำตาลหวานไหมล่ะ
ไม่ขอกินเจม
อ่ะแม่ขอกินเจม
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ น้องต้อม
น้องตา น้องตากินอะไร
น้องต้อมกินอะไร
กินน้ำตาลดู
กินน้ำตาล ของใครคะน้ำตาลของใครคะ
น้ำตา
น้ำตาลของน้องต้อม
ของแม่
อันนี้ของแม่ค่ะ
ที่ที่ตาของแม่
อ่า ขี้สตัมป์ของแม่อย่าไปยุ่งนะ ของผู้ใหญ่นะ
ของลูกตา ไม่ใช่ ไม่ใช่ของลูกของแม่
อ่า ไม่ใช่ของลูกเป็นของแม่
โนตาอยากกิน โนตาอยากกินโนตาแม่
อ่า น้องต้อมนั่งกินน้ำตาลแม่
โนตาอยากกินโนตาแม่
อ่า น้องต้อมนั่งกินน้ำตาลแม่ อร่อยสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ
อา อาต้องเรียกป้าป้า มาเป็นแผล
บ๊ายบายบ๊ายบายดีกว่าบ๊ายบายแล้ว ไม่เล่นกับตอมแล้วบ๊ายบาย
เล็กของน้องต่ำ
เล่นกับน้องตอมน้องตอมน่ารักไหมคะ
และน่ารัก
น่ารักไหนทำท่าน่ารักให้ดูหน่อยสิคะ ทำท่าน่ารักทำยังไงล่ะคะ
อาตักอาตัก กองไง กองไง
พอแล้วเล่นกองเดียวไม่ต้องเอามาแหม